โอ้โหวันนี้หมอกเนาะอย่างกับยุโรป ไม่ต้องไปไกลถึงยุโรปหรอก มาที่วัดป่าบ้านตาดก็เห็นหมอกลงตึ๊บ นี่ตั้ง แปดโมงแปดโมงครึ่งแปดโมงสี่สิบแล้วหมอกยังหนาจะมองไม่เห็นอะไรต่ออะไรเลย ต้นไม้มองเห็นเป็นก้อนเมฆ แต่ใครไม่เคยเห็น หมอกแบบยุโรปก็มาดูวัดป่าบ้านตาดเด้อ <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องไปไกลถึงยุโรปหรอกมานี่มาวัดป่าบ้านตาดนี่ อากาศสดชื่นเย็นชุ่มฉ่ำ จะเดินโยกรมจะนั่งภาวนาแบบนี้สุดยอดเลยนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครมาใส่บาตรไม่ต้องกลับบ้านนะ แต่ทานอาหารเสร็จแล้วแยกย้ายก็ไปเดินจงกรม แยกย้ายก็ไปหาที่นั่งภาวนา อากาศแบบนี้แหละเนี่ยสำเร็จอรหันต์ง่ายพระอรหันต์ง่ายๆแหละเด้อ สุดยอดเลย อุตุสัปปายะ อากาศเป็นที่เหมาะที่ควร ในการหนุนส่งในการภาวนาในการอบรมจิตอบรมใจ จากนั้นก็เสนาสนะ สัปปายะ สถานที่อยู่ที่อาศัย มันเป็นสัปปายะเป็นที่เหมาะที่ควรเพราะมันเงียบมันสงบ ไม่ไม่คุกคีไม่พลุกพล่าน ไปด้วยผู้คนด้วยงานการด้วยอะไรต่ออะไรอึกทึกคึกโครม เพราะฉะนั้นจึงจึงเหมาะต่อการใช้เป็นสถานที่ใช้เป็นโอกาสเป็นเวลา ที่เราจะมาอบรมจิตอบรมใจของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยเรา ปีหนึ่งปีหนึ่งจะมีจะได้บรรยากาศสภาพแบบนี้สักกี่ครั้ง เพราะฉะนั้นเมื่อได้มาแล้วรีบเร่งเอาเอามาเป็นให้ก่อเกิดเป็นประโยชน์ต่อตัวของเราเองให้มากที่สุด เพราะอากาศอากาศเย็นหมอกเนี่ยมันเย็นชุ่มฉ่ำเย็นชุ่มชื้น เอ่อมันไม่ได้เย็นแบบแบบแบบลม ถ้าเย็นแบบลมหนาวลมน่ะมันผิวมันแตกมันแห้ง ผิวมันแตกแต่ เย็นหมอกแบบนี้มันเย็น ชุ่ม ฉ่ำ สดชื่นจิตใจเบิกบานผ่องใส เพราะฉะนั้นเราใช้โอกาสอันนี้แหละ ได้ยินไหมล่ะวันนี้มาใส่บาตรกันน่ะ มาจังหันเสร็จจากเสร็จจากทานอาหารแล้วแยกย้ายไปหาเดินจงกรมเลยเนอะ นู่นน่ะไปเดินหน้าเจดีย์ข้างเจดีย์ข้างวิหารได้หมดเลยสถานที่เหมาะปานเดินเดินอยู่บนสวรรค์นู่นนะ หาที่ไหนได้ เราได้สถานที่สุดยอดแล้วไปเดินจงกรมทั้งหน้าเจดีย์ข้างเจดีย์ข้างวิหารไปนั่งภาวนามุมไหนมุมหนึ่งก็โอ้ยสุดยอดเลยนะ เพราะฉะนั้นเราได้อย่างนี้แล้ว เราได้ของสุดยอดมา เราก็รีบเร่งเอามาก่อเกิดเป็นประโยชน์ต่อตัวของเราเองให้มากที่สุด เราระลึกถึงข่าวใดโอ้วัดนั้นไปวัดป่าบ้านตาดเป็นหมอกลงหนาจนมองมองต้นไม้มองออกไปเหมือนกับเหมือนเหมือนกับมองก้อนเมฆก้อนเมฆ อากาศเย็นสดชื่นชุ่มฉ่ำ ไปนั่งภาวนาก็จิตเบิกบานจิตผ่องใสอย่างนั้นอย่างนี้ จิตสัมผัสกับความสงบ พอมาพิจารณาธรรม ไม่ว่าพิจารณาแง่มุมไหนขันไหนก็ตามเนี่ย ขันธ์ห้าเวท รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ พิจารณาไปโอ้มันพิจารณาได้ชัดเจนได้จะแจ้ง เห็นตามสภาพความเป็นจริงของมันเนาะมันอนิจจังเนาะมันไม่เที่ยงเนาะจะไปยึดอะไร ไอ้ฝ่าเป็นฝ่าตายอะไรไม่ได้เลยพอไปเห็นแบบนี้มันก็ไม่ประมาทไม่นอนใจละ ไม่ประมาทในความเป็นอยู่ไม่ประมาทในชีวิตของเราเอง เพราะฉะนั้น เมื่อเมื่อไม่มีสิ่งใดที่ให้เรานอนใจหรือให้เราฝ่าเป็นฝ่าตายได้ เมื่อเราไม่นอนใจเราก็ต้องรีบเร่งขวนขวาย ขวนขวายแสวงหา ที่ยึดที่มั่นคงที่แท้จริง นัตถิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวรัง ไม่มีที่พึ่งอื่นใด ยิ่งกว่าพระพุทธเจ้าแล้ว นัตถิเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวรังเห็นไหมล่ะไม่มีที่พึ่งอื่นอันใดประเสริฐยิ่งกว่าพระธรรมแล้วนัตถิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวรัง ไม่มีที่พึ่งอันใดประเสริฐเท่ากับพระสงฆ์แล้ว เพราะฉะนั้นเรายึดพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่นับถือของเราแล้วเราก็ปฏิบัติไปตามมรรคมีองค์แปดประการ ให้เข้าถึงอริยสัจสี่สัมมัปปัญญายปัสสตินั่นเห็นไหม เข้าถึงอริยสัจสี่ด้วยปัญญาของเราเองนี่แหละอันนี้แหละที่จะนำพาเราไปสู่ความพ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริง ถ้าเราจะไปยึดอันอื่นเนี่ยฝ่าเป็นฝ่าตายไปยึดเลยสิ่งนู้นสิ่งนี้แล้วไปอ้อนวอนขอร้อง หรือให้มาดลบันดาลให้มาเสกมาเป่าอะไรต่ออะไรมันไม่ได้ทั้งนั้นแหละ ท่านหนึ่งว่าเบาหุงเวทระนังยันติบปตานิวนาติจักอารามารุขเจตยานิมนุสาบปจิตา เนตังโคสรนังเคมังเนตังสรนังบุตตมัง เนตังสรณมากัมมาสัมบดุขะปุบุจติเห็นไหม พระพุทธเจ้าท่านกล่าวไว้บอกไว้มาตั้งสองพันกว่าปีแล้ว เวลามนุษย์เราทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งหลายเข้ามาครอบงำตัวของเราหรือจะเข้ามาสู่ชีวิตของพวกเรามนุษย์เราก็ไม่มีความเชื่อมั่นไม่มีความไว้ใจว่าตัวเองจะมีความสามารถสามารถป้องกันสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นหรือชำระปัดเป่าความทุกข์โศกโรคภัยต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นให้หมดสิ้นไปจากชีวิตของเราได้ เมื่อมนุษย์ไม่เชื่อความสามารถของตนเองก็ไปหาไปก็ไปคาดหมายไปหายึดเอาสิ่งใดคาดหมายว่า เขามีความศักดิ์สิทธิ์มีอำนาจเหนือยิ่งกว่าเรา ไม่ว่าจะไปยึดภูตผีปีศาจอินพรหมยมยักษ์ดินฟ้าอากาศต้นไม้ หรือของโบราณโบราณอะไรต่ออะไรต่างๆนานาไปยึดเอามาเป็นสรณะเอามาเป็นที่พึ่ง พอมาเป็นที่พึ่งแล้วเราก็ไปกราบไหว้ไปอ้อนวอนขอร้องให้มาช่วยดลบันดาลให้มาเจอมาเสกมาเป่าให้เราได้อย่างนั้นได้อย่างนี้พ้นอย่างพ้นจากสิ่งเหล่านั้นพ้นจากสิ่งเหล่านี้ไปก็ไปอ้อนวอนขอร้องให้เขามาช่วย แต่พอไปอ้อนวอนขอร้องเขาให้มาช่วย เเราไม่รู้จักตัวตนที่แท้จริงของเขาเราก็เลยเอานิสัยของเราเข้าไปอีกแหละเอานิสัยของมนุษย์ใส่เข้าไปในนิสัยของเทพเทวดาอินพรหมยมยักษ์ทั้งหลายเหล่านั้นว่าเออมนุษย์เราไม่ชอบเป็นผู้ให้อย่างเดียวก็ชอบเป็นผู้รับด้วย แต่เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเหล่านั้นก็คงไม่ไม่ชอบเหมือนกันนะไม่ชอบเป็นผู้ให้อย่างเดียวก็ชอบเป็นผู้รับด้วยเพราะฉะนั้นเราเลยเกิดกันเอาของไปแลกเปลี่ยน เอาของอะไรจะไปแลกเปลี่ยนก็เอาของที่เราเราแหละชอบก็คิดว่าเขาคงจะชอบเหมือนเราเอาหัวหมูเอาเป็ดเอาไก่เอาขนมนมต้มนม ผลหมากรากไม้อะไรต่ออะไรก็เลยไปเกิดเกิดเป็นการบวงสรวงเกิดเป็นการบวงสรวงเกิดเป็นเป็นการบนบานศาลกล่าวเกิดเป็นตั้งโต๊ะตั้งอะไรต่ออะไรเต็มของเต็มไปหมดอะไรต่ออะไร ไปบวงสรวงไปอ้อนวอนไปขอร้องให้มาดลบันดาลให้มาเสกมาเป่า อะไรต่ออะไรต่างๆท่านบอกว่าเนตังโคสรนังเคมัง เนตังสรนังมุตตมังเนตังสรนังอมากัมมะสัมปดุขะมบุจติ สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นไม่ใช่ที่พึ่งอันเกษม บุคคลใดที่ไปเกาะเกี่ยวไปพึ่งสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นย่อมไม่เข้าถึงทางอันเกษมได้เป็นแน่แท้นี่เห็นไหมพระพุทธเจ้าที่กล่าวไว้มา นานนมนานเนแล้วเหมือนทุกวันนี้เห็นใครก็หลั่งไหลมานู่นไปกราบไหว้ไปอ้อนวอนไปไปบนบานต่อพญานาคเนี่ยเห็นไหมอะไรที่ถ้ำถ้ำนาคาบ้างไปที่เอ่อที่อะไรที่คำชะโนดบ้างอะไรต่ออะไรพอไปเห็นเขาบอกโอ้ยมันรวยไทยบ้านดูว่า ไม่ใช่พญานาคก็ไม่ได้รวยนะ คนไปก็ไม่ได้รวยหรอก พญานาคก็เหนื่อย เหนื่อยที่ว่าต้องมาดลบันดาลให้มนุษย์เรา แต่คนรวยคือไทยบ้านเนี่ยรวยทำไอ้อะไรทำไอ้ไอ้นั่นน่ะไอ้ไอ้เอาใบตองกล้วยมาพันมาอะไร ไอ้ไอ้เขาเรียกอะไรนะ บายศรีเออไปรวยพวกทำบายศรีนั่นแหละ กับพวกไอ้ขายธูปขายเทียนขายอะไรอะไรนั่นแหละรวยอื้อกันเลยไปก็รวยร้านอาหารก็ดีเหมือนกันนะมามามา มากระจายรายได้มาให้แก่ชาวบ้าน ถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้เดี๋ยวชาวบ้านก็มันมันก็ทุกข์ยากอดจนแต่มันไม่ดีตรงที่ทำให้มนุษย์เรางมงายขึ้นไปอีกนะนะ มันไม่ดีตรงนี้ยิ่งมนุษย์ปุถุชนเรามันก็งมงายอยู่แล้วยังเสริมความงมงายกันหนักเข้าไปอีกใช่ไหมล่ะซึ่งพระพุทธเจ้าท่านก็กล่าวไว้มาตั้งแต่ สองพัน กว่าปีแล้วสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นไม่ใช่ที่พึ่งอันเกษมแต่ท่านบอกว่าพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะสรณังคโต แต่ถ้าใครมาถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่นับถือแล้วปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปดประการขึ้นต้นกับสัมมาทิฏฐิลงท้ายด้วยสัมมาสมาธิเอาเราประมวลลงในไตรสิกขาก็คือศีลสมาธิปัญญาที่พวกเราคุ้นเคยที่พวกเราสมาทานพวกเราน้อมนำไปประพฤติปฏิบัตินี่แหละ ให้ปฏิบัติตามตาม ตามศีลสมาธิปัญญานี่แหละให้เข้าถึงอริยสัจสี่ด้วยปัญญาของตนสัมมาปัญญายปัสสติใช่ไหม เข้าถึงทุกสมุทัยนิโรธมรรค รู้แจ้งด้วยปัญญาของตนเองท่านเอตังโคสรณังเคมัง เอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมาคัมมะสัมปดุขังปุปุจติติเนี่ยเห็นไหม ท่านบอกว่านี่แหละคือที่พึ่งอันเกษมบุคคลมามามาปฏิบัติตามนี้มา ยึดเอาเพื่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาเป็นที่พึ่งอันนี้ย่อมเข้าถึงทางอันเกษมได้โดยแท้เนี่ยนะเนี่ยท่านท่านก็ไม่ได้ให้มามายึดเอามาเข้ามาถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าแต่มาเอามาน้อมนำมากราบไหว้มาบูชามาอ้อนวอนขอร้องเนี่ย แต่ยึดเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาเป็นหลัก เป็นหลักยึดเป็นแนวทางแล้วเราก็มุ่งหน้าในการประพฤติปฏิบัติ ตามที่ท่านแนะนำสั่งสอนบอกกล่าวพวกเราก็คือคือปฏิบัติไปตามมรรคมีองค์แปดประการเห็นไหม แล้วก็ต้องปฏิบัติให้เข้าถึงอริยสัจสี่ ด้วยเนี่ยไม่ใช่ว่ามามาเคารพมานับถือมากราบไหว้อย่างเดียวแล้วก็มีแต่การอ้อนวอนขอร้องอันนั้นไม่ใช่ลัทธิศาสนาของของพวกเราแต่เป็นลัทธินอกศาสนาของพวกเรามีแต่ไปกราบไหว้อ้อนวอนขอร้องแต่ลัทธิพุทธศาสนานี้ไม่มีการไม่ไม่ไม่ได้แนะสอนให้พวกเรามามาอ้อนวอนขอร้อง มาให้ดลบันดาลอะไรต่ออะไรต่างๆแต่แต่พระพุทธเจ้าเห็นน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติด้วยตัวของเราเองเอ่อ ด้วยตัวของเราเองให้พึ่งตัวของเราเองยึดตัวของเราเอง อัตตาเหี่ยวตุโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตนเห็นไหมล่ะอันนี้แหละที่เป็นเป็น ทางอันประเสริฐโดยแท้เมื่อพวกเราท่านทั้งหลายประพฤติปฏิบัติตามนี้ตามแนวแถวของพระพุทธเจ้าตามแนวแถวที่ครูบาอาจารย์นำพาประพฤติปฏิบัติมาพวกเราทุกท่านทุกคนก็จะเข้าสู่ความพ้นทุกข์ได้อย่างแน่แท้เข้าถึงความเกษมเข้าถึงความสุขอันอย่างแท้จริงเรียกว่าปรมังสุขขังอยู่ที่นี่แหละอยู่ที่การไปพฤติปฏิบัติของเราเข้ามาสู่จิตสู่ใจของพวกเราเพราะฉะนั้นให้น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเออ เอานะรับพรรับพรจะอนุโมทนาให้พรพากันตั้งใจรับพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังขิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา ติโย วิวัชชันตุสัมภะโร โค วินัน ตุมาเตภวัตวันตารายโย สุขี ขายโยโก ภาวะอภิวันธนาเส ริสานิจัง ทายปัจจายโน จายตารโร ธรรมา ทานติอายุวานโน สุขัง ภาลัง อายุโดภรโดทีโร วันนาโดปฏิภาณโด โส คัสสดาตเมธาเว โสคาโสอธิคจติ อายุงกตวามพรังวานังโสขันจะปฏิภาณโดย ดีขายโยยาสวาโหติยะถายะโทปปัจจติติภวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเดวตา สามภาบุทธานุภาเวตายสทาโสติภวันตุเตภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเดวตา สามบะธรรมานุภาเวตายสทาโสติภวันตุเตภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเดวตา สามบะสังฆานุภาเวตายสทาโสติภวันตุเต